โซเดียมคืออะไร แร่ธาตุชนิดหนึ่งจัดเป็นหนึ่งในสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย โดยมีบทบาทในการควบคุมสมดุลน้ำและของเหลวควบคุมความดันโลหิต และช่วยในการทำงานของระบบประสาทและกล้ามเนื้อ แต่หากได้รับมากเกินไปโซเดียมก็ส่งผลเสียต่อร่างกายได้ โซเดียมแฝง และสามารถจัดกลุ่มอาหารได้ดังนี้ 1. วัตถุดิบอาหารสด โซเดียมในอาหารหรือในวัตถุดิบอาหารสดเช่นเนื้อสัตว์นมไข่ผักผลไม้ ซึ่งเป็นวัตถุดิบตามธรรมชาติ มีโซเดียมเป็นองค์ประกอบอยู่เล็กน้อย แต่อาหารเหล่านี้ไม่ใช่แหล่งของโซเดียมที่น่ากังวล 2. วัตถุเจือปนอาหารวัตถุเจือปนอาหารเป็นสารที่ใช้ในกระบวนการผลิตและแปรรูปอาหาร วัตถุเจือปนอาหารหลายชนิดมีโซเดียมเป็นองค์ประกอบเช่นผงฟูผงชูรสสารถนอมอาหารอาหารแปรรูป ที่มีการใช้สารเหล่านี้จึงให้มีโซเดียมในอาหารด้วยเช่นกัน 3. เครื่องปรุงรส เครื่องปรุงรสเช่นน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสน้ำจิ้มไก่ซอสมะเขือเทศมีโซเดียมมาจากทั้งการเติมเกลือการใส่ผงชูรสและการใช้วัตถุเจือปนอาหาร เครื่องปรุงเหล่านี้เองที่ถือเป็นแหล่งสำคัญของโซเดียมในอาหารไทย หน้าที่ของโซเดียม ควบคุมสมดุลของกรดด่างในร่างกาย ช่วยนำกรดอะมิโนและสารอื่น ๆ ไปยังเซลล์ต่าง ๆ ของร่างกาย ช่วยควบคุมสมดุลของน้ำนอกเซลล์และในระบบหมุนเวียนเลือดของร่างกาย องค์การอนามัยแนะนำให้บริโภคโซเดียมไม่เกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวัน ประมาณ 1 ช้อนชาหรือ 5 กรัมของเกลือ